สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับสวัสดียามเย็นนะครับวันนี้อยู่กับผม suriya Channel เช่นเคยนะครับผมโอ้โหวันนี้ผมนี่ สั่งกับดักมาใหม่นะครับผมนี่ จาก Lazada นะครับ อ๋อไม่แพงครับผมอันละสิบกว่าบาท นี่มาดักหนูนะครับผมเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นนี่นะครับ ผมลองดูแคบหมูผสมกับลำนะครับผมลำหยาบ แล้วก็กะปินะครับผมนิดนึง ใส่กะปินะครับเอาน้ำใส่หน่อยนึง ผสมผสมนะครับเดี๋ยวมาลองใส่ดูนะครับผมโอ้โหวันนี้ ผม ลองเหยื่อนะครับผมนี่ไม้ก็จะเป็น ป่าอ้อยนะครับผม นี่บรรยากาศยามเย็นครับบ้านเราฝั่งนี้เจ้าของก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัดเสร็จเมื่อวานนะครับ ซึ่งผมคาดว่าหนูน่าจะวิ่งมาฝั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเลาะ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 ใส่ฝั่งนี้ดูนะครับ เดี๋ยว มาลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับกับกับดักผมสิบหลัง เหยื่อ สูตรใหม่นะครับเหยื่อผมคิดค้นเองเมื่อกี้นะครับลองดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมเริ่มใส่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมืดก่อน เพราะว่าโอ้ มืดไวนะครับทุกวันนี้ อากาศ นี่นะครับป่าอ้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมุดเข้าไปข้างในนี้เลยนะครับ มุดเข้าไปแล้วก็ใส่ข้างๆลกๆนี่ไปนะครับผม สิบหลังนะครับรอดูว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ นี่นะครับผมตอนนี้ผมก็เริ่มใส่แล้วนะครับผมนี่ ผมพอดีมาเห็นร่องรอยนะครับกัดกินอ้อยนะครับแถวนี้นี่นะครับผม เมื่อกี้ครับลืมเอาเชือกนะครับโอ้งานงอกเลยเมื่อกี้ต้องกลับไปเอานะครับผมเดี๋ยวรีบใส่ ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมืดก่อน เดี๋ยวเจอกันตอนยามเลยนะครับตอนนี้พรุ่งนี้เช้าเลยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ suriya Channel ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมเริ่มใส่ก่อนโอ้ตอนนี้มืดนะครับเสียงนกกระเหว่าร้องแล้วครับผม นี่ผมบุกป่าอ้อยเลยวันนี้ เจอกันตอนยามเลยนะครับผม สวัสดียามเช้าครับผมตอนนี้เราก็ได้เวลายามกับดักหนูแล้วนะครับผมโอ้เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะครับ นี่หลังแรกใส่ฝั่งนี้นะครับผม โอ้เมื่อวานผมใส่ มืดเลยนะครับ เกือบไม่ทัน พอดีลืมเอาเชือกมานะครับโอ้เสียเวลาต้องกลับไปเอาอีกนะครับ ทำไมมัดก็กลัวหายนะครับผม ไปลุ้นกันนะครับ หลังแรก ฝั่งจุดนี้ใส่อันเดียวครับหลังเดียว นี่ครับใส่ตรงนี้ ไม่มีตัวกินครับผม นี่นะครับ ยังอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ หลังที่สอง ไม่มีตัวนะครับ โอ้ หลังที่สาม ทั้งหมดสิบหลังนะครับ หลังที่สาม ไม่มีตัวนะครับโอ้โห หลังที่สี่ครับ มันจะเป็นกับเหยื่อนะครับผม ลองเหยื่อดูนะครับแคบหมู ที่สี่ ก็ไม่มีตัวนะครับผม โอ้ โหยากจริงๆครับ ที่สี่ นี่นะครับหลังที่สี่ละ จุดนี้นะครับ จุดหนึ่ง ทั้งหมดสิบหลังนะครับผม จะหมดแล้วเหลืออีกหกหลัง เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับ อันนี้ไม่มีตัวนะครับโอ้โห เอายากจริงๆครับหนูปีนี้ กับของเราไม่ทำงานเลยนะครับวันนี้ ได้ลงคลิปไหมเนาะ ไม่มีคลิปลงอีกแล้ว หลังนี้ โอ้ มีตัวเหมือนกันนะครับ ต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วนะครับผม แบบนี้นี่น่าจะเป็นกับเหยื่อนะครับ แคบหมู หนูไม่กิน โอ้ หลังที่หกแล้ว หลังที่เจ็ด ที่เจ็ดก็โอ้เหยื่อหายนะครับ กลับไม่ทำงานนะครับผม หนูตัวเล็กๆเอาไปนะครับ ที่แปด ก็ไม่กินนะครับผมโห หลังที่เก้า ไม่กินนะครับ โอ้แห้วแล้ว หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้าย โอ้ สิบหลังครับ อุ้ย อันนี้โดนครับ ดีนะครับ โดนแล้วโอ้ย หลังนี้โดนครับผม นี่ครับ โอ้ เกือบเฮลนะครับหลังสุดท้ายพอดีนะครับผม นี่นะครับ ผลงานเช้านี้นะครับโอ้โหถือว่ายังได้ตัวครับผม ว่ายังมีคลิปลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับโอ้โห เกือบไม่รอดผมนี่ เป็นหนูท้องขาวครับผม หนูท้องขาวก็กินได้นะครับ นี่โอ้โห ยังไงผมก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจ suriya Channel ด้วยนะครับผม เช้านี้ลาไปก่อนนะครับผม กับหนูท้องขาวนะครับตัวหนึ่ง ก็ถือว่ายังได้ตัวอยู่นะครับผมโอ้โห ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ